สวัสดีครับ วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ 29 มีนาคม จบสัปดาห์ทีมชาติฟุตบอลสโมสรก็มาทำการแข่งขันกันอีกครั้งไม่ว่าจะเป็น FA คัพและบุนเดสลีกาเยอรมัน จึงคัดเด็ดไม้คลิปนี้ 2 คู่และกลุ่มไลน์อีก 3 คู่ หากพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลยครับ ก่อนอื่นขออนุญาตฝากกลุ่มไลน์รวมทีเด็ดเซียนบอลทั้งบอลสดบอลเต็งบอลสเต็ปบอลติดดาวมีรวมไว้ในกลุ่มเดียว สนใจเข้าร่วมกลุ่มแอดไลน์ตามนี้ได้เลยครับ ไปกันที่คู่แรกเวลาเที่ยงคืน 15 ในศึก FA คัพอังกฤษไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์โดยคู่นี้ไบรตันต่อครึ่งลูก ส่วนผลงานการเจอกัน 5 เกมหลังสุดของคู่นี้เป็นไบรตันชนะ 2 ครั้งเสมอ 1 ครั้งและฟอเรสต์ชนะ 2 ครั้ง ทางด้านผลงาน 10 เกมหลังสุดทุกรายการของไบรตันชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 2 เข้าวิน 8 เสมอ 0 เสีย 2 และจบสกอร์สูง 6 ครั้ง ส่วนทีมเยือนฟอเรสต์ 10 เกมหลังสุดชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ 3 เข้าวิน 4 เสมอ 1 เสีย 5 และจบสกอร์สูง 7 ครั้ง ชั่วโมงนี้คงไม่มีใครกล้าปฏิเสธความร้อนแรงของนอตติงแฮมฟอเรสต์อย่างแน่นอน เพราะผลงาน 2 เกมหลังสุดพวกเขาสามารถเอาชนะแมนซิตี้ได้ 1-0 และบุกชนะอิปสวิชได้ถึง 4-2 แถมผลงานตลอดหลายรอบในรายการนี้ พวกเขาก็ยื้อสร้างความน่ารำคาญให้กับคู่แข่งได้ตลอด ขณะที่เจ้าถิ่นไบรตันก็คงจะงัดไม้เด็ดออกมาไล่ฟาดไม่ต่างกัน เพราะว่าฟอร์มแนวรับของพวกเขานั้นอาจจะเป็นจุดอ่อนอยู่ไม่น้อย เพราะเสียไปแล้ว 5 ประตูจาก 4 เกมใน FA ครับและแน่นอนว่าไม่สามารถรักษาคลีนชีตเลยได้แม้แต่เกมเดียวเท่านั้นไม่พอสถิติการเจอกันล่าสุดพวกเขาก็แพ้ไปถึง 0-7 แบบไร้ทางสู้ ดูทรงแล้วก็น่าจะเป็นงานที่ยากและเหนื่อยไม่ต่างจากเดิม เพราะฉะนั้นคู่นี้ขออยู่รอประคองสกอร์ทางฝั่งทัพเจ้าป่าดีกว่า ฟันธงนอตติงแฮมฟอเรสต์บุกเสมอไบรตัน 90 นาที 2-2 ส่วนอีกคู่เวลาเที่ยงคืนครึ่งในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเจอกับสตุ๊ตการ์ทโดยคู่นี้แฮนดิแคปเปิดมาให้แฟรงก์เฟิร์ตต่อเสมอ ส่วนผลงานการเจอกัน 5 เกมหลังสุดของคู่นี้เป็นแฟรงก์เฟิร์ตชนะ 2 ครั้งเสมอ 1 ครั้งและสตุ๊ตการ์ทชนะ 2 ครั้งทางด้านผลงาน 10 เกมหลังสุดทุกรายการของแฟรงก์เฟิร์ตชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 4 เข้าวิน 4 เสมอ 1 เสีย 5 และจบสกอร์สูง 7 ครั้งทางด้านทีมเยือนสตุ๊ตการ์ท10 เกมหลังสุดชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 6 เข้าวิน 1 เสมอ 1 เสีย 8 และจบสกอร์สูง 4 ครั้ง คู่นี้ถ้าตัดโปรแกรมช่วงอุ่นเครื่องออกไปก็ต้องยอมรับทางเจ้าบ้านแฟรงก์เฟิร์ตในช่วงนี้ฟอร์มดีไม่ธรรมดาเพราะฟาดชัยมาแล้ว 3 จาก 4 เกมหลังสุดแถมยิงไม่เลี้ยงถึง 10 ประตูเลยทีเดียว อีกทั้งสถานการณ์ในตารางคะแนนต้องการ 3 แต้มเพื่อเกาะกลุ่มท็อป 4 ต่อไปฉะนั้นเกมนี้พวกเขาน่าจะใส่สุดไม่ยั้งในบ้านของตัวเองอย่างแน่นอนประกอบกับทีมเยือนสตุ๊ตการ์ทที่ยังผลงานค่อนข้างน่าเป็นห่วงเพราะชนะได้แค่เกมเดียวเท่านั้นจาก 8 เกมหลังสุดในลีกและแพ้ไปถึง 5 เกมแถมแนวรับก็รั่วยับเยินเพราะโดนยิงไปถึง 17 ลูกเลยทีเดียวซึ่งดูทรงแล้วน่าจะรอดออกไปยากพอสมควรเพราะฉะนั้นคู่นี้ขออยู่เชียร์ทางฝั่งทัพเจ้าบ้านดีกว่าฟันธงแฟรงก์เฟิร์ตเปิดบ้านชนะสตุ๊ตการ์ท 2-1
โปรเอาใจสมาชิกใหม่ฝาก500 บาทได้ถึง3ต่อ ต่อที่1ลุ้นสเต็ป 5,000 บาท ต่อที่2เข้าร่วมกลุ่มบอล VIP แจกทีเด็ดฟรีทุกวัน ต่อที่3ดูบอลสดฟรีตลอดชีพ สนใจโปรโมชั่นหรือสอบถามรายละเอียดคลิกที่ลิงก์คอมเมนต์แรกได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ